สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาปักเบ็ดนะครับ ในหมายเราตรงนี้ เดี๋ยวเอามาแค่ 15 คัน ช่วงนี้ก็ไม่มีกับข้าวกับปลากินเลยนะครับ ต้องออกมาหาของกิน ข้าวปลาก็ยังไม่ออกนู่น เพิ่งได้ 60 วัน รออีกนานก็จะได้เกี่ยว ต้องหาของกินก่อนครับ นี่ครับ ก็เริ่มเลยนะครับ หลังแรก นี่ป่าถั่วที่ปลูกไว้นะครับ ที่นา ปลูกไว้ เก็บกิน พอได้กิน ช่วงนี้ข้าวราคาไม่ดีนะครับ ต้องประหยัดต้นทุนได้ก็ประหยัด นี่ ปล่อยน้ำเข้าใหม่ๆเลย ปลาน่าจะขึ้นมาเล่นน้ำ ปกติแล้วผมก็ไม่เคยปักหน้าแล้งแบบนี้นะครับ จะปักแค่ตอนช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำเยอะ น้ำท่วมนะครับ ปักตามนา ช่วงนี้ก็ไม่มีกับข้าวกิน ลองดูจะมีตัวหรือเปล่า เหยื่อเขียดนะครับ เมื่อคืนก็มาจับตรงนี้แหละ ไปครับ หลังแรกนี่ ลุยครับ หลังต่อไป นี่ครับ หลังที่สอง เอาตรงนี้แหละ ชันๆหน่อย รกด้วย จะมีตัวหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ในน้ำ ดูน้ำยังใสๆอยู่เลย น้ำเพิ่งลงนะครับ โอ้ ตกน้ำแล้วมั้ง นี่ครับ ปักให้ลึกหน่อย น่าจะตัวใหญ่ โอ้ย ลอยฟ้า ลงหน่อย นี่ครับ ไปครับ ลุยต่อไป มาดูหลังต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องแหวกเลย ลกๆอย่างนี้เนี่ย ปักเลย มาติด เอา จะพันหญ้าหรือเปล่า เอา ลองดูครับ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน เอาแค่พอได้กินก็พอ โอ้โห ดินนิ่ม อย่างนี้น่าจะถอนหรือเปล่า ถ้าติดตัวนี่จะเอาอยู่หรือเปล่า นี่ครับ เอา หมาน มันหมาน นี่ เดินเลาะตามป่ากล้วยเลยนะครับ ดูน้ำคลองครับ นี่มาเต็ม เราก็ปล่อยลงในบ่อ ดูข้าว ประมาณนี้เลย 2 เดือนครับ ราคาก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ โอ้โห ชาวนาแย่กันเลย เดี๋ยวมาดูแหล่งปักเราต่อดีกว่า ไหนดี เดี๋ยวจะเอาช่องน้ำเลย นี่ครับ นี่รอตรงนี้เลยเนี่ย คันนี้เราก็จะปักตรงช่องนี้เลยนะครับ เผื่อปลาขึ้นมาเล่นน้ำ หรือจะ เฮ้ย เอาข้างๆดีกว่า นี่ข้างๆดีกว่า เผื่อปลามาออเล่นน้ำนะครับ เสร็จ ลกๆนี่แหละ ปลาชอบอยู่ แต่ดินนิ่มเหลือเกิน แห้งขาดใจแล้วโดนน้ำ ยุ่ยนะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่จะอยู่เปล่า นี่ มีเสียงปลาฮุบ เอา ลุ้นกัน จะติดหรือเปล่า คันก็ปักตรงนี้เลยครับ โล่งๆเตียนเนี่ย เดี๋ยวถ้ากินเนี่ย ปื๊ดปื๊ดเลย นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจะได้ตัวหรือเปล่า จะได้พอแกงส้มหรือเปล่านะครับ ไปครับ เหลืออีกอยู่หกเจ็ดคัน ไปต่อครับผม เขียดก็เดินมาจับเมื่อคืนนะครับ จับริมป่ากล้วยเลย กว่าจะได้ 50 ตัว โอ้โห เดินเป็นกิโลเลย เขียดก็จับยากนะครับ ช่วงนี้ ไม่ใช่หน้าฝน มันจะเปรี้ยวหน่อย เจอแสงไฟแล้วก็โดดหนีหมดครับ นี่หมายนี้ เหมาะ นี่ โอ้โห ดูป่ารก น้ำ นี่ครับ ประมาณนี้ หมาน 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 นี่ ตรงนี้ เหมาะหรือเปล่า ปลาจะเข้ามาได้หรือเปล่า เอา ลองดูครับ เผื่อมีตัว ของมันก็อยู่ในน้ำนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า มันต้องลองถึงจะรู้ ปกติผมจะปักแค่ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา น้ำขึ้นนะครับ น้ำเยอะๆ ใช่ พอดีช่วงนี้ชลประทานเขาปล่อยน้ำมา เราก็เลยปล่อยน้ำเข้าตรงนี้เยอะนะครับ น้ำก็เลยเนี่ยเข้าใหม่ๆ ดูที่ปลาจะขึ้นมาเล่นน้ำหรือเปล่า จะมีตัวหรือเปล่า นี่ เอา เอา โดด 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 เอา เรียกมา เรียกมา ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ เอา ไปครับ ไป นี่ เดี๋ยวข้ามลงตรงนี้ ลุกๆเนี่ยนะ เดี๋ยวมีช่องไหนก็ลงเลย อึ๊บ นี่ครับ ลงประมาณนี้เลย อึ๊บ นี่ดิ้นอย่างงี้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไปครับ เหลืออีกสามคัน ลุยต่อไปครับ ก็เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวปักตรงนี้เลย เห็นโล่งดี จะได้ไม่หลุดนะครับ นี่เหมาะเหมือนกัน อึ๊บ ปักตรงนี้เลย หลังสุดท้าย โอ้โห ถ้าเจอตัวใหญ่จะเอาอยู่ป่ะเนี่ย ดินไม่ค่อยแน่นเลย นี่ครับ ไปครับผม ลุ้นกัน โอ้โห ยังไม่มืดเลย เดี๋ยวดูตอนเดินกลับนะครับ จะมีตัวติดหรือเปล่า ไปครับ เดินกลับจะมาเอารถนะครับ ได้ยินเสียงดิ้นโครมโครมโครมตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงไหนวะ นี่ไง นี่ นี่ไง โอ้ จืด โอ้ จืด ตัวไม่ค่อยโต ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ นี่ ได้แล้วครับ หนึ่งตัว ไม่ใหญ่ ปลดก่อนครับผม นี่ ดีคันครับ ก้ม อยู่เปล่า ก้มเลย โอ้โห อุ้ย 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 ดิ้น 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 อยู่เปล่า โอ้ย โอ้ย ดิ้น ดิ้น โอ้ย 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 หลุดเปล่า นี่ ได้อีกตัว นี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่หน่อย นี่ครับ โอ้ ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ ได้แล้ว ตัวที่สอง เอาครับ ปลดครับ ปลด มาดูอีกคันนี้ ก้มอีกแล้ว จะติดหรือเปล่า โอ้ แล้วก็อยู่รกซะด้วย มีปลาหรือเปล่า โอ้โห โอ้ย หลุด หลุดไปแล้วครับ ตัวนี้ โอ้โห ไม่ติด ดึงโกงเลย นี่ มาดูคันนี้ น้ำตื้นๆ เอ้า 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 ใหญ่ไหม โอ้โห ได้ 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 อู้ ใหญ่อยู่ นี่ นี่ โอเค ตัวที่สาม ปลดก่อนครับ ปลดก่อน โอ้ ดำกระลึงปึง ยาวจัดลาด เฮ้ย มาดูคันนี้กันมั่ง จะติดหรือเปล่า ปื๊ด จืด จืดเปล่า โตเปล่า โอ้โห ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาช่อน นี่ เคือง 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 นี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปปลดก่อน โอ้โห ดำปื้อเลย ใช้ได้เลย ได้กับข้าวแล้วครับ ไม่แห้วแล้ว จะติดหรือเปล่าตัวนี้ เอา ดิ้น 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 ช่อน นี่ที่ห้าครับ กดก่อนครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว ถ่ายให้ดู นี่ปลาหมอตัวหนึ่ง ปลาช่อนห้าตัว นี่ดูปลาหมอ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ผลงานตอนหัวค่ำครับ เดี๋ยวรอบดึกสักประมาณ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่ม เดี๋ยวไปดูอีกทีครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า รอลุ้นกลางคืน แล้วก็ดูทีเดียวตอนเช้าไปเก็บเบ็ดครับ โอเค รอบนี้พอได้กินแล้ว หมาน มันหมาน นี่ครับ ได้เวลากลางคืน เดี๋ยวมาดูกัน พอดีมาดูน้ำด้วย แวะดูเบ็ดเลย 2 ทุ่มกว่าๆ มาดูคันนี้ก่อนเลย เออ เงียบกริบเนอะ เขียดขาวอยู่นะ มาตอนกลางคืนก็ นี่ ไม่ได้ตัวไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรามาดูเครื่องด้วย ช่วงนี้ โจรขโมยเยอะชุกชุม ถือว่าเรามาดูลาดเลาให้ด้วย ตรวจตา นี่ ไม่กิน เขียดยังอยู่ดีปะนะ โอ้โห นิ่งกริบครับ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนกลางคืนเนี่ย เงียบๆ เอ้า โอ้โห นี่ นิ่งอยู่เลย ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน นิ่งๆ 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 โอ้ จุดจุด โอ้ย โดดขึ้นเลย นี่ นี่ครับ นี่ อุ้ย ไม่ค่อยอ้วนเลย หัวโตๆ อ่ะ พอได้ครับ แต้มแรก ปลดก่อน นี่ ตรงนี้เนี่ยเครื่องช่างเอกนะครับ ติดน้ำใส่นาตรงนี้ นี่ เราไม่ได้ปลาก็เหมือนเรามาดูเครื่องให้เขานะครับ ปักไว้ตรงนี้คันหนึ่ง โอ้ ยังอยู่ดี นี่ ไม่ทำงานเลย เงียบกริบครับ อ่ะ ไปดูคันอื่นต่อ มาดูคันนี้ โอ้ นี่ เขียดโดนกัดไปแล้ว ไม่ติด อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ โอ้โห ดูถ้าติดไปก็ข้างล่างรกมาก เอาครับ เกี่ยวเหยื่อก่อน คันนี้เมื่อตอนกลางวันกินนะครับ น้ำน้อยๆ ตรงเนี้ย ดูสิ จะกินหรือเปล่า นี่ นี่ เอาเร็ว เอาเร็ว ตัวโตหรือเปล่า ดูดิ อ้าว โอ้โห อยู่ปะ อยู่ โอ้โห นี่ โอ้ ใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ใหญ่ ปลดครับ เดี๋ยวก็เกี่ยวเหยื่อไว้ก่อน โอ้โห คันนี้ได้สองตัวแล้วเนี่ย โอเคครับ ได้สองตัวนะครับ ดูแล้วจะมีอีกหรือเปล่า ดูตรงนี้ โอ้โห เงียบกริบ เขียดยังอยู่ดี นี่ ยิ้มอยู่เลย ไปดูคันอื่นต่อครับ ได้สองตัว ก็ถือว่าพอกินแล้ว แต่เบ็ดยังไม่หมด ยังเหลืออีกอยู่ ดูคันนี้ เฮ้ย รอย มีรอย มีรอย เดี๋ยวลงไปดูกัน ฮึบ มีรอยตี แต่หลุดไปแล้ว อุ้ย อยู่ อยู่ โอ้ นิ่งกิ๊บเลย นึกว่าพันเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ดิ้นแล้ว แข็งทื่อไปแล้วครับ เรียบร้อย นี่ แข็งทื่อไปแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเอง เอาครับ ถือว่าได้ตัว ใส่เกลือได้เหมือนเดิม ปลดก่อนครับ นี่ปลาทัว ก็เหลืออีกสามคัน เข้าไปดูก่อน จะได้อีกสักตัวไหม อุ้ย โอ้โห ยังไม่กิน ไปแล้ว นู่น นู่น เข้าป่าไปแล้ว โอ้โห คันนี้ไม่ได้ครับ นู่น เขียดขาวอยู่จุโละอยู่นู่น โอ้โห คันนี้ โอ้โห รอยกัดไป นู่น ไฟแตก รอยกัด เอา เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ ดูหลังสุดท้ายกันเลยนะครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ก็พอกินแล้ว สามตัวแล้ว หลังสุดท้าย โอ้โห อุ้ย ไม่กิน กำลังก็มาวนอยู่ โอ้โห
เหรอ เอ้า นึกว่ากินแล้ว
ตกใจ มันปื๊ดไปเลย นี่เขียดยังอยู่นะครับ ปลามานอนรออยู่ตรงนี้ โอ้โห เสียดาย เสียดาย เอาไว้ดูพรุ่งนี้แล้วกันครับ ดูทีเดียวจบ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ ลุ้นตอนเช้าครับผม บายครับ กลับเข้าบ้าน สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ได้เวลามาเก็บเบ็ด เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า คันนี้ก่อน อู้ ก้มไปนู่น อยู่เปล่า หลุดไปแล้ว โอ้ หลุดไปแล้วครับ หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ คันเมื่อกี้หลุดไป สงสัยน่าจะพันหญ้า ดูคันนี้ นี่ก้ม โอ้โห อยู่หรือเปล่า ช้ำซะด้วย โอ้ หลุดเหมือนกันครับ เอ๊ะ ไม่อยู่ หลุดแล้ว เช้านี้จะได้ตัวหรือเปล่า นี่ก้มอีกแล้ว ดูน่าจะดิ้นหลุดหมด พันหญ้าหลุดหมดนะครับ จะอยู่โอ้ ลื่น เอ้ยหลุดหมด โอ้ ไม่เป็นไรครับ ดูคันต่อไปเลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คันนี้ก้ม รอยพันอยู่นั่นจะอยู่หรือเปล่า โอ้ก้มมาสองสามคันละไม่อยู่ คันเนี้ย โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้หลุดหมดครับ นู่นพันหญ้า โอ้สงสัยจะแห้วแล้วมั้งเช้านี้ โอ้ ลอยกินไป หลายคันเหมือนกันนะครับก้มๆแต่ไม่ติด ดูคันนี้สิ อ้าวนี่เห็นไหมคันนี้ก็ลอยกินก้มๆอยู่หรือเปล่าหลุดหมดนี่นี่ก็หลุด โอ้น่าจะไม่มีได้ตัวแล้วมั้งเช้านี้ เดินมาก็มีรอยตีตั้งหลายคันนะครับ แต่พันหญ้าหลุดหมดไม่มีได้สักตัวเลยอ้าวนี่คันนี้ นี่คันนี้ก็มีรอยกินแต่จะอยู่หรือเปล่า ดิ้นจนหลุดหมด ยามลกนะครับ อยู่เปล่า แล้วก็พันจากโอ้ยเดี๋ยวนี้อยู่นี่อยู่ เอายังไงแล้วเนี่ย โอ้ติดยา จะได้หรือเปล่า นี่ อึบอึบอึบโอ้ได้ตัวแล้ว นี่หนึ่งตัว โอ้ ไม่อ้วน ยังถือว่าได้ตัวครับผม จะได้เพิ่มอีกสักตัวไหม เช้านี้โอ้หลุดทั้งหมด ส่วนใหญ่ กินแต่หลุดเอาคันนี้นี่อยู่ปะเนี่ย เอออยู่ นี่ก็พันครับเนี่ย จะหลุดก่อนแล้วมั้ง โอ้เอื้อมไม่ถึง อึบอึบดึงขึ้นมาเลย นี่ โอ้ไซส์ด้วยกันเลย กำลังดีตัวที่สองโอเค แค่นี้ก็พอกินแล้วเหลือเบ็ดอีก4 คัน ครับลุ้นต่อจะได้เพิ่มไหม เหลือ3 หลัง คันนี้ ทั้งหัวค่ำทั้งกลางคืนกินนะครับ เช้าจะติดหรือเปล่า เอ้า เบ็ดหาย เอาแล้วไปไหนแล้วเนี่ย ใช่ปะนู่น ใช่เบ็ดปะนั่นอยู่นู่น นี่ โอ้โหน้ำลึก เดี๋ยวหาอะไรมาเขียวก่อน โอ้ย หลุดไปแล้วไม่มีตัวนะครับ ดึงเบ็ดหนูดึงไปนู่นเลยนะหลุดโอเคครับเหลืออีกสองหลังลุ้นว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ คันนี้ไม่เคยได้ตัวเลยนะครับเช้ามาก็ยังเหมือนเดิม เขียดก็ยังอยู่อ๋อนี่เห็นไหมนะอ๋อเหลืออีกหลังเดียวไปดูหลังสุดท้ายกันเลยนะครับ จะมีตัวหรือเปล่าหรือว่าจะได้แค่สองตัวไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอกินแล้วครับ หลังสุดท้ายจะมีตัวหรือเปล่านู่นดึงเข้าไปนู่น จะอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่น่าจะอยู่นะครับ ดูจากอาการแล้วเห็นเบ็ดเลยนะตัวเบ็ดโอ้เนี่ยพันกิ่งไม้เข้าไปหลุดไม่เป็นไรครับ ก็สรุปยอดเลยนะครับ เช้านี้ก็ได้แค่2ตัว ถ้ารวมกับหัวค่ำและกลางคืน6 7 8 9 10ก็10ตัวครับ โอเค แค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินเลาะดูน้ำว่าน้ำเข้านาเต็มหรือยังนะครับ จะได้อุดเรียบร้อยเผื่อน้ำปิดเดี๋ยวไหลย้อนคืนหมด นี่เช้าๆครับบรรยากาศเช้าๆเลยข้าวประมาณนี้รกเหมือนกัน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ